ค่ะตัวต่อไปจะเป็น Berry Lover นะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมี น้ำผึ้งนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ โยเกิร์ตธรรมชาตินะคะ ครึ่งถ้วยนะคะ บลูเบอร์รี่นะคะหนึ่งถ้วย ราสเบอร์รี่หนึ่งถ้วย แล้วก็สตรอเบอรี่หนึ่งถ้วยนะคะ อันนี้จะเป็นตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งในการทำครั้งนี้เราใช้เป็นผลไม้แบบแช่แข็งนะคะ วิธีทำก็คือนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ปั่นรวมกันในโถปั่นนะคะ เริ่มเลยค่ะ ตามด้วยราสเบอร์รี่นะคะ ก็บลูเบอร์รี่นะคะ โยเกิร์ตธรรมชาตินะคะ ก็น้ำผึ้งนะคะ ตัวนี้จะออกรสชาติเปรี้ยวมากเลยค่ะ จำเป็นต้องใช้ความหวานจากน้ำผึ้งเข้ามาช่วย ก็ปั่นให้เข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันแล้วนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ปั่นอีกรอบนะคะ ออกมาเนื้อเนียนมากเลยค่ะ ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะออกมาเป็น Berry Lover นะคะ หน้าตาน่ารักไหมคะ คุณประโยชน์ของแก้วนี้นะคะ จะช่วยในหลาย ๆ เรื่องนะคะ เบอร์รี่เนี่ยก็จะช่วยบำรุงสายตา ช่วยเกี่ยวกับ โรคแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดนะคะ โรคเลือดออกตามไรฟัน แล้วก็ตัวนี้จะมีวิตามินซีในปริมาณที่ค่อนข้างสูงมากเลยค่ะ